ตอนนี้เขาเหมื่อยแอ้งแรงแล้ว
และตอน
พักก่อน three two one let's go ไป
เด็กฟันไหม
ตอนนี้
ไม่เด็กฟัน
เจฟันเหรอลูก ตอนนี้เขาวิ่ง โอ้ กระโดดไปสามสิบรอบแล้วครับ เขาเหนื่อยมาก หัวเขาเปียกหมดเลยตอนนี้ เขาก็เลยจะ
ได้ยังไงได้
ฮัลโหล where are you เจ้านายใครทำเจ้านายวะ
หาหามันนอนบนเตียง
ให้แม่นุ่มนอนบนเตียงอีกแล้ว Oh my god เจ้านอนไปทีทูวันก่อน ทีทูวันก่อน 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 let's go ให้แม่
มันนอนบนเตียง
ให้แม่ไปนอนไหนบอกก่อน
ให้มันนอนบนเตียง
Oh my god ทำไมต้องให้แม่นอนบนเตียงวะ แม่อยากนอนกับเจ้านายเนี่ย
สวัสดีเฟรดออกไปเนี่ยคนอยู่ไหมเนี่ยไม่นอน
นอนได้แล้วครับนุ่นยายหลับแล้วนุ่นลูก
บ้าแล้วนะ พ่อ
นี่ไงแม่จะบอกนอนยังไง เจ้านายไปนอนฝั่งโน้นดิลูก